หน่อยนะคะเดี๋ยววันนี้จะมีสินค้าของสอขอนแก่นมีอะไรหลายอย่างอยู่เหมือนกันเนาะอาจารย์เนาะใช่ไหม
อาจารย์ขาขอขั้นด้วยยันพญานาคแป๊บหนึ่งพอดีแฟนเพจเขาพิมพ์ขอ
ยันพญานาค
ยอยักษ์เลข7อะค่ะ
มีหลายคนหลายท่านถามอาจารย์เคอันนี้ตามจริงนะ
นิดเดียว
อาจารย์เคคร่ำหวอดอยู่ในวงการเครื่องรางมาประมาณ9 ปีร่วม10 ปีนะคะ อาจารย์เคก่อนหน้านี้ ย้อนหลังไปก่อนหน้านี้สัก17-18 ปีตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยดีกว่าอาจารย์ชัดกับอาจารย์เคทำรายการพระมาก่อนมีโหนทำนายว่า ยังไงท้ายสุดแล้วเราก็จะต้องมาเป็นคนขายเครื่องรางวัตถุมงคลเราจะต้องอยู่ในสายเนี้ยคนขายพระอะนะคะอาจารย์เคบอกว่าไม่จริงหรอก ยังไงอาจารย์เคก็จะลั้นดวงดู คนที่ทำนายเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่หงพรหมปัญโยที่ดังที่เป็นพระเกจิดังในสุรินทร์นะคะตอนนั้นนะ อาจารย์เคก็บอกว่าอาจารย์เคไม่ทำนะคะท้ายสุด ดวงคนเราอะยังไงก็หนีไม่พ้นหรอกที่รักไปทำอะไรมาท้ายสุดก็ต้องกลับมาที่เดิม แล้วก็ปังจริงๆ แต่ว่าข้อแม้ของอาจารย์เคคืออาจารย์เคแบ่งเงินทำบุญ96สุดปังพรุ่งนี้รวยจะพรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้รวยเด้อนะคะ พรุ่งนี้รวยจะพรุ่งนี้รวยแล้วต้องซื้อเด้อ5 บาท 10 บาทจ้า นะแต่ถ้าไม่มั่นยังไม่มั่นใจตัวอาจารย์เคค่ะบาทครึ่งบาทค่ะเฮ้ยซื้อยังไงนะลอตเตอรี่ หุ้นส่วนคงจะเยอะน่าดูนะเนี่ยนะ4 0 1 4 0 1 4 2 ตัวขออีกรอบได้จ้ะ นะคะจริงๆอาจารย์เคชอบ401แต่ว่าในสูตรคำนวณได้014นะไม่เป็นไรเดี๋ยวแฟนเพจก็กลับนะคะเดี๋ยวแฟนเพจก็กลับนะคะอ่ะ014นะคะ ตัวที่2ค่ะ379 379 379อันนี้หนังประกอบเหรอคะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็น
186ระวัง6กระดกเป็น9นะอย่าง379ระวังเป็น376 186ระวังกระดกเป็น189นะคะ3ตัวรางวัลใหญ่มีแค่3หางค่ะทันไหมเอ่ย3ที่ตัดให้นะคะ13 10 19ระวังกระดกเป็น16 50และเลขร้อยของอาจารย์เคอาจารย์เคชอบ15นะคะเลขร้อยหมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงว่าไม่ซื้อเลขอื่นนะคะเลขอื่นเฉลี่ยกันซื้อ สมมุติ15ซื้อ100นะลอตเตอรี่ใบหนึ่ง13 10 19 50 16เงี้ยจะซื้อ80นะเป็นเลข 80% นะคะนะอาจารย์ชัดเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปกันที่เลข ธูป ตัวสุดท้ายพี่ๆพร้อมไหมคะกาแฟ5กล่องพี่คำผายอย่างนี้ไม่ติด3 นาทีจะได้เลขไขว้ไปด้วยเลยนะคะเราไขว้ให้ด้วยเดี๋ยวแฟนเพจจะได้บอกว่าทำไมหนูไม่เห็นมา
เตรียมแคปนะครับแคปเลย แคปได้เลยนะครับตอนนี้ใครกำลังดูอยู่นะครับแคปได้เลยนะ
แคปนะแคปนะที่รักนะไปเลือกชนสูตรก็ได้หลายคนหลายท่านบอกอาจารย์หนูมี อะไรนะเขาเรียกอะไรนะอาจารย์หลายที่
ครับ
หลายที่หลายสำนักหนูติดตามหลายที่ไม่เป็นไรนะที่รักจริงๆแล้วเราชอบที่ไหนเราติดตามได้เลยนะเพราะว่าท้ายสุดแล้วว่าทุกที่เหมือนกันหมดเลย
ยอยักษ์สอเสือเลขหนึ่งคือยันท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ขอให้เรามีโชคมีลาภร่วมกันเหมือนเดิมนะครับ นั่นแหละไม่ต้องไปคิดเยอะคนเราจะซื้อเลขอะไรก็ถูกนะครับ ซื้อเลขอะไรก็ถูกแต่งวดนี้ผมบอกแล้วว่า ผมเททั้งใจเลยนะครับตอนนี้ก็คือ เลขที่ผมโพสต์ไปให้นะครับ เททั้งใจเลยนะใครอยากอัดเลยนะครับแต่ก็ผิดถูกขออภัยผมก็ไม่รู้หรอกหวยจะออกตัวไหน มี9ไม่รู้นะชอบ งวดนี้ชอบ9นะครับ ได้มาจากไหนจะบอกแบบนี้นะครับว่าทำไมถึงชอบ9นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่า งวดนี้เลขกำลังวันนะครับมี9มี3แล้วก็มี7 3ตัวนี้แหละมันจะต้องมาพรุ่งนี้ตัวหนึ่งนะครับแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนนะครับแล้วก็อย่าลืมหวยลาวด้วยนะครับหวยลาวออก92 93นะครับอย่าลืมเอามาจิ้มรัฐบาลด้วยอาจจะออกตัวเดียวกันหรือว่าอาจจะออกเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับอาจหวยไทยอาจจะออก บางทีอาจจะไม่ออก92 93แต่อาจจะออก94หรือไม่อาจจะออก91นะครับ ให้ระวังแต่พรุ่งนี้คิดว่าต้องมี9นะครับ รัฐบาลวันนี้ฟัน9นะครับไม่ได้ตามใครนะเพราะปล่อยก่อนนะครับ เลขอาจจะไปตรงหลายสำนักได้เพราะว่าสูตรคนสูตรเราเหมือนกันนะครับเราปล่อยก่อนเพื่อนนะครับเราปล่อยวันที่22นี่คือตัวเดียวนะครับสวัสดีทั้ง2เพจนะเพจแรก700เพจ2 3 4นี่นะให้ดู ปล่อยให้ตั้งแต่วันที่22 498นะครับแล้วก็493นะครับงวดนี้ให้498แล้วก็493ตัดเล่นได้เลยตัวชอบงวดนี้จะเป็น98 94แล้วก็68นะครับ98 94แล้วก็68นะครับถ้ามีบุญวาสนามีดวงร่วมกันงวดนี้ออกแน่นอนนะครับยังไงก็ต้องออกยังไงก็ต้องออกถ้าล็อกนะเพราะว่า หวยออกเดือนของพระราชินีพันปีหลวงนะครับอายุ89 ปีนะครับแม่นบ่วะหรือ98อายุ89แม่นใช่ไหมอายุ89นะครับแล้วก็ลดแต้มก็จะได้88นะครับแล้วก็เพิ่มแต้มก็จะได้90นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นตัวกลับก็จะได้ ลดแต้มก็จะได้97นะครับแต่97จะ97นี่ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ว่า99ก็ระวังไว้นะระวังไว้ด้วยนะครับ99ก็เคยออกนะครับแต่ว่า ถ้านั่นแหละตามนี้นะครับให้68 68 94แล้วก็98ตอนนี้ถามว่าใน3เม็ดนี้เทใจไปตัวไหน เทใจไปที่6 68ครับ เพราะว่า98ดังมากตอนนี้งวดนี้รัฐบาลให้9กับ6ให้ตั้งแต่วันที่22ให้ก่อนใครให้ก่อนเพื่อนเพราะว่าทำสูตรแล้วงวดนี้เด่นมันชนที่9หนี9ไม่พ้นแน่นอนเพราะว่าชอบ9ก็เลยจัด9แต่ พอออกมาหลายๆสำนักก็ให้ตรงกันที่9ก็มีหลายๆสำนักอยู่แต่ตอนนี้ถ้าถามว่าเทใจอันดับหนึ่งเทไปที่ตัวนี้ครับ เทหนักๆเลยตอนนี้ เทหนักมากนะครับ ที่ผมให้ไปในชุดนะครับก็จะสรุปไปไวๆเลยนะครับถ้า9มางวดนี้90มาได้นะครับมี90นะครับ มี90มี91มี64มี63แล้วก็มี03อีกตัวหนึ่งที่ฝากไว้นะครับแต่ว่าถ้า ตอนนี้ถามว่าเทใจไปตัวไหนถ้า9มาเทใจไปที่19ครับ ถ้าไม่19แล้วอะไรช่างเหมาะเจาะนะครับเราคำนวณไว้เราคิดไว้เราให้กันตั้งแต่วันที่24นะครับงวดนี้8เด่นไหม ไม่น่าจะเด่นนะครับ8เนี่ยเห็นไหม มันจะขึ้นแบบเนี้ยสังเกตดูเนี่ยตัวไหนบนล่าง9มีโอกาสมาสูงถ้า9มางวดนี้นะถ้า9สมมติว่างวดนี้รางวัลเลขท้าย2ตัวเลขที่ออก19เอาเถอะ บนก็ต้องมี9จริง แต่ไม่อยากออกตัวเยอะนะครับกลัวไม่มาแต่คิดว่าแต่ตามความคิดผมนะผมชอบ1ชอบ1ล่าง แต่ถ้าผมจะซื้อผมก็ซื้อ19นะเพราะผมชอบ19แต่ว่า18กับ15ยังไม่ได้ซื้อนะครับแต่ก็คิดอยู่ว่ามันจะย้อนเราหรือเปล่า แต่ก็ลองไปพิจารณาเอาเองแต่ว่า ชอบมากชอบ1ชอบ1 1กับ6แต่ถ้า6มาขอให้ออก68กับ64 64นี่ก็สวย64นี่เป็นเลขตัวแรกเลยนะที่ปล่อยตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับ64เนี่ย แต่64ก็ออกยากเหมือนกันนะครับเลขที่ออกยากๆอ่ะมันออกแน่นอนแต่มันจะออกตอนไหนมันจะออกงวดไหนแค่นั้นแหละ มันมีเวลาของมัน มันออกแน่นอนนะครับ ถ้าแต่ผมมั่นใจล่างอ่ะ6กับ1อ่ะมันจะต้องมาตัวหนึ่งแหละแต่ถ้าพี่คิดว่าเฮ้ย6กับ1ก็ลองจับดูก็จะ96หรือเปล่าแต่96อ่ะเป็นเลขที่ไม่ค่อยมาคู่กันสังเกตดูนะ9กับ6ไม่ค่อยจะไม่มาคู่กัน ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้ครับผลเป็นแบบไหนแต่คิดว่าต้องมี9แหละเพราะว่าลาวมี9แล้วรู้สึกชื่นใจขึ้นนะลาวมี9นะครับ แต่มันต้องติดเลขตัวเดิมแหละมาสักตัวหนึ่งเชื่อเถอะ ว่างวดที่แล้วออก40405ใช่ไหมครับ405กับ 3 5อาจจะไม่อยู่นะครับงวดเนี้ยเพราะว่า5ออกบนออกล่างถ้าพี่สังเกตดูนะตัวไหนออกบนออกล่างเลขจะไม่มา หลายๆสำนักก็ให้3เหมือนกันนะ3แต่ถ้า3มาขอ39อะครับ39 39แล้วก็63แค่นี้พอ2เม็ด เดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวพูดเดี๋ยวหาว่าแต่ผมตอนเนี้ยถ้าถามผมว่าใครจะซื้อตามดวงผมก็ได้ถ้าถามว่าผมชอบมากผมก็เทใจให้19ครับ19 68ใครจะซื้อตามก็ได้นะผมให้เป็นแค่แนวทางผิดถูกอย่าว่ากันที่ผมชอบนะที่ผมอัดไปหนักๆนะจะมี119นะครับมี68มี49แล้วก็มี93นะครับ92นี่ผมไม่ค่อยเทเท่าไหร่เพราะว่ามันออกไปแล้วนะครับมันออกไปแล้ว92นะครับผมก็เลย